สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับหลังในรายการครัวคนผอมวันนี้นะคะทุกคนเออกระเริกมากเวอร์เพราะว่าสปอนเซอร์ที่เข้ามาเนี่ยจะใหญ่มากและนั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นะคะทุกคนนี่ก็คือใส่ใจของพี่ฟ้าเรานั่นเองค่ะทุกคนปรบมือ หลังไม่คิดไม่ฝันเลยที่มีวันนี้ เมนูที่หลังจะทำในวันนี้เนี่ยก็คือโตเกียวและเพื่อไม่ให้พี่ฟ้านะคะต้องผิดหวังในตัวพวกเราเนี่ยวันนี้เราจะทำทั้งหมดสามไส้จากน้ำจิ้มใส่ใจสามตัวนี้เลยค่ะทุกคนนี่สามตัวนี้เอาละค่ะหลังจะมาเปลี่ยนขนมโตเกียวให้ healthy healthy ขึ้นด้วยเครื่องปรุงจากใส่ใจและให้ตรงกับคอนเซปต์รายการของเราเปลี่ยนอาหารขยะให้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะหลังจะใส่แป้งแอลมอนด์ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบกรัมที่หลังใช้แป้งแอลมอนด์เพราะแป้งแอลมอนด์เนี่ยเขามีไขมันดีนะคะทุกคนถ้าใครมีแป้ง healthy แป้งโฮลวีตหรืออะไรก็สามารถใช้ได้นะคะเราจะใส่ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดานะคะอย่างละครึ่งช้อนชาอ่ะเราก็จะใส่ลงไปเลยเกลือครึ่งช้อนชาค่ะทุกคนต่อไปเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะเราจะใช้แบบผงทั้งหมดสามสิบกรัมค่ะทุกคนถ้าใครมีแบบน้ำแบบเกล็ดหรือมีสารให้ความหวานสามารถใช้ได้เหมือนกันหลายคนนะคะที่แบบว่ากำลังดูแลตัวเองหรือว่าลดน้ำหนักอยู่เนี่ยอาจจะบอกว่าน้ำจิ้มของใส่ใจสามตัวนี้นะคะเหมาะสมมากๆค่ะเพราะว่าน้ำตาลโซเดียมหรือว่าแคลอรี่เนี่ยก็ต่ำมากรสชาติเนี่ยไม่จืดไม่ดอกเทียบเท่าสูตรปกติเลยค่ะทุกคนทุกคนนะคะที่ทานอาหารคลีนหรือว่าอาหาร healthy เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องรสชาติเลยค่ะอร่อยอ่ะแล้วหลังก็จะคนส่วนของแห้งนะคะให้เข้ากันไปเลย โอเคแล้วก็หลังจะใส่นมเป็นนมจืดไขมันต่ำทั้งหมดสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะทุกคนอันนี้หลังตวงมาแล้วเรียบร้อยเทลงไปได้เลยค่ะ ก็จะคนให้น้องเนี่ยเข้ากันเลยนะคะ และหลังก็จะใส่น้ำมันมะกอกเนี่ยทั้งหมดสองช้อนโต๊ะใครมีน้ำมัน healthy อะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะทุกคน กลิ่นวานิลาทั้งหมดหนึ่งช้อนชาเพิ่มความหอมนะถ้าใครจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะทุกคนก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่แล้วเนื้อน้องก็จะเป็นอย่างนี้ เราจะใช้ไข่ทั้งหมดหนึ่งฟองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพักแป้งตรงนี้ไปก่อนนะคะแล้วเราจะไปทำไส้กันถ้าใครเนี่ยจะไม่พักแป้งก็ได้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำไส้แรกเตรียมของกันก่อนเลยดีกว่าวันนี้นะคะไส้แรกที่เราจะทำเนี่ยก็เป็นไส้กะเพราไก่มาเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าอย่างแรกนะคะทุกคนเราจะบุกระเทียมก่อนค่ะ บุนะคะบุให้กระเทียมแตกเลยทุกคนแล้วก็หลังก็จะสับ อ่ะแล้วหลังก็จะบุพริกต่อนะคะใส่พริกแค่สามเม็ดพอเพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดหนึ่งสองสาม มาทุกคนมาเรามาเริ่มทำไส้กันดีกว่าค่ะ เออเราจะเปิดแก๊สก่อนเราจะรอให้กระทะร้อนก่อนนะคะทุกคนเราก็จะใส่กระเทียมกับพริกเนี่ยลงไปมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยอย่างแรก แล้วก็ใส่พริกที่เราบุไว้หั่นไว้เมื่อกี้ลงไปด้วยเราจะผัดให้พริกกับกระเทียมเนี่ยหอมก่อนนะทุกคน มันจะได้แล้ว เราจะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะทุกคนพอพริกกับกระเทียมเราเริ่มหอมแล้วใส่ไก่ลงไป เราใช้อกไก่สับนะคะทุกคนแบบไม่ติดหนัง เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ ตามลงไปนิดนึง น้ำตามลงไป ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน เราจะใช้ซอสหมักปรุงรสอเนกประสงค์ของใส่ใจเราจะใส่ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมีแค่สิบแคลอรี่น้ำตาลสองกรัมโซเดียมเนี่ยเพียงแปดสิบมิลลิกรัมเท่านั้นค่ะทุกคนใครที่กินคลีนหรือทำอาหารคลีนเนี่ยสามารถใช้ได้สบายหายห่วงหรือว่าใครที่ไม่กินคลีนก็สามารถใช้ได้ค่ะทุกคนทุกคนแล้วเขามีกลิ่นหอมด้วยนะดู สามารถใช้แทนซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยได้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมทุกคนสังเกตที่หลังทำเนี่ยหลังจะไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำปลาใช้ซอสหมักใส่ใจขวดนี้ขวดเดียวจบ โรยใบกะเพรากันเลยดีกว่า ทุกคนนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ขวดนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งแคปค่ะทุกคนแคปขวดนี้นะคะมีขายที่ Shopee Lazada ด้วยนะอย่างที่เขาบอกกันนะคะทุกคนว่าการลดน้ำหนักหรือว่าการดูแลตัวเองเนี่ยเริ่มต้นจากที่ครัวหลังก็เห็นด้วยนะว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเริ่มต้นมาจากการกินอาหารของเราให้ทุกคนนะคะลองเข้าไปในครัวแล้วก็หยิบเครื่องปรุงของทุกคนเนี่ยขึ้นมาอาจจะเป็นน้ำมันหอยก็ได้มาดูฉลากข้างหลังกันค่ะทุกคนว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่โซเดียมเท่าไหร่แคลอรี่เท่าไหร่แล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับของใส่ใจของเราก็ได้ค่ะในแง่ของค่าโภชนาการแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำไส้ต่อไปกันค่ะเราจะทำไส้ไก่สับเราจะใช้ซอสหมักขวดเหลืองของใส่ใจตัวนี้นะคะหมักไก่ค่ะทุกคน น้องเนี่ยทำได้หลายอย่างต้มผัดแกงหมักใช้ได้หมดใส่ลงไปเลยสองช้อนโต๊ะ อืมก็จะคนน้อง แล้วหลังใช้แค่ซอสหมักตัวนี้แค่ขวดเดียวนะคะทุกคนซอสหมักขวดเหลืองของใส่ใจตัวนี้ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยอร่อยแล้ว ทุกคนกินอะไรต้องใส่ใจนะคะนี่คือสโลแกนของเราโอเคเดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้ทั้งหมดสามสิบนาทีระหว่างที่หลังรอไก่หมักนะคะทั้งหมดสามสิบนาทีเนี่ยหลังก็จะมาทำไส้ลาบไก่กันก่อนมาทุกคนหลังจะใช้ไก่อกไก่สับเนี่ยทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเอาใส่ลงไปแล้วหลังก็จะใส่น้ำเปล่าเนี่ยลงไปนิดนึง ไก่เราสุกแล้วแหละแต่ว่าเราจะรอให้น้ำมันงวดลงเพราะว่าเดี๋ยวแป้งโตเกียวเราจะเละถ้าเราใส่ลงไปอ่ะ คนนี่มันก็มีความงวดลงแล้วคะไก่ก็ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่แล้วเราจะปิดแก๊สเลยเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันและนี่ค่ะทุกคนคือไอเทมเด็ดดวงของเราในการทำลาบน้ำจิ้มแจ่วขวดนี้ของใส่ใจค่ะทุกคนหลังจะใส่ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ ปกติแบบทำลาบใช่ไหมทุกคนมันจะดูแบบทำยากอะแต่พอมีน้ำจิ้มของใส่ใจคือง่ายเลยการทำอาหารคือง่ายเลยเดี๋ยวเราจะใส่หัวหอมแดงซอยลงไปนะคะ ใส่ผักชีฝรั่งลงไป แล้วก็นี่หลังก็จะใส่พริกป่นลงไป นี่แล้วหลังก็จะใส่ข้าวคั่ว สุดท้ายหลังก็จะบีบมะนาวเพิ่มความจี๊ดจ๊าดเปรี้ยวซ่า โอ้ยหอม แล้วเนี่ยคือลาบคลีนนะคะทุกคนดูดีสีเหมือนลาบปกติเลยน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเขาลดโซเดียมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดน้ำตาลเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแล้วก็ไม่มีผงชูรสเนี่ยปริมาณแคลอรี่เขาแค่สิบห้าแคลอรี่น้ำตาลสองกรัมแล้วก็โซเดียมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิกรัมทุกคนใครอยากกินอาหารคลีนแซ่บๆนะคะซื้อใส่ใจน้ำจิ้มแจ่วขวดนี้ไปเลยนัวได้คอไม่แห้งค่ะอืมปาเราไปทำไส้ที่สามกันต่อเลยดีกว่า อืมทุกคนใส่ลงไปเลย คนเนี่ยกลิ่นหอมมากกลิ่นเริ่มมาแล้วเนี่ย หลังจากผัดให้น้องแบบแห้งเลยนะทุกคน ทุกคนไก่ของหลังก็แห้งแล้วนี่เดี๋ยวหลังจะไปเตรียมของมาม้วนแป้งโตเกียวกันดีกว่าเพราะว่าหลังหิวแล้วอยากกินแล้วไส้แรกที่หลังจะทำนะคะก็เป็นไส้แบบ basic basic เลยค่ะทุกคนก็คือไส้ไข่นกกระทากับไก่สับแล้วก็หลังเนี่ยจะราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้แทนซอสพริกเลยค่ะเพราะว่าขวดนี้นะคะทุกคนสามารถทำได้หลากหลายมากเนี่ยตัวเนี้ยนะหลังเคยเอาไปผสมกับซอสมะเขือเทศไลโคปีนแล้วก็ผงออริกาโน่รวมกันออกมาเป็นซอสพิซซ่าแล้วก็เอาน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้ไปผสมกับผงปาปริก้าทุกคนออกมาเป็นซอสโคชูจังแบบ clean clean อะแล้วก็อีกอันนึงหลังเอาทั้งสามตัวนี้น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ซอสหมักผสมรวมกันเนี่ยเอาไปทำเป็นซอสบาร์บีคิวก็ได้ หนึ่งร้อย in one หลังให้ไปเลยค่ะเพราะว่ามันทำได้หลากหลายจริงๆเปิดเตาให้น้องเนี่ยพอแบบร้อนๆขึ้นมาก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าเตามันร้อนมากเนี่ยแป้งโตเกียวของเราเนี่ยจะขาดมาเดี๋ยวหลังจะเริ่มลงดูสิว่าจะเป็นยังไง หนึ่งสองสาม เติมเติมเติมได้ ทุกคนถ้าสมมุติว่าที่บ้านทุกคนเนี่ยไม่มีเตาแบบนี้นะคะสามารถใช้กระทะเทฟลอนได้เลยหรือถ้าแบบว่าอยากได้แบบแผ่นเล็กกว่านี้แผ่นใหญ่กว่านี้ก็สามารถทำได้นะคะมาเดี๋ยวหลังจะมาลองวาดคำว่าใส่ใจดู S A I J A โอ้โห นี่ค่ะทุกคนทุกคนมองภาพตามหลังนะคะนี่คือตัว S แล้วหลังก็ A แล้วก็ I นะคะแล้วมีจุดตรงนี้และนี่ก็เป็น J และนี่ก็เป็น A แล้วก็เป็น I <laughs> เนี่ยถ้าน้องสุดน้องจะเริ่มแบบขึ้นเป็นหลุมๆบ่อๆแบบนี้หลังตอกไข่ลงไปเลยดีกว่า นี่แล้วก็ทำแบบคุณลุงโตเกียวเลยนี่ มาเดี๋ยวหลังจะใส่ไส้ไก่สับที่เราได้ทำการหมักซอสหมักของเราไว้ใส่ลงไปเลย ใส่พริกไทยลงไปด้วยพริกไทยขาวจะได้แซ่บเดี๋ยวหลังจะราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้เลยของใส่ใจหนึ่งสองสาม จะบอกว่าน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้นะคะเป็น best seller ของเราเลยค่ะสุกี้ตัวนี้นะขายดีที่สุดเป็นเจ้าแรกนะคะที่ทำการลดเกลือลดโซเดียมลดน้ำตาลและพี่ฟานเนี่ยได้ทำการพัฒนาสูตรมามากกว่าสองปีค่ะทุกคนมีแคลอรี่เนี่ยเพียงแค่สิบแคลอรี่แล้วก็น้ำตาลสองกรัมโซเดียมเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมถือว่าน้อยมากๆนะคะรสชาติคืออร่อยมากทุกคนในออฟฟิศก็ชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราแอบกินกันเกือบทุกกลางวันเลยค่ะทุกคนกินกันเกือบทุกกลางวันเลยค่ะ จะบอกว่าทั้งสามตัวนี้ของใส่ใจนะคะไม่มีผงชูรสแล้วก็ไม่มีสารกันบูดแถมทุกคนยังมีฮาลาลด้วยค่ะนี่มุสลิมอิสลามทานได้จ้าทุกคนน้ำจิ้มของใส่ใจเขามีเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ไส้กะเพราลงไปนะคะทุกคน คนเดี๋ยวหลังเนี่ยจะทอดไข่ตอกเป็นแบบเหมือนไข่ดาวเราแบบ หลังก็ได้ทำโตเกียวไส้หวานด้วยนะคะทุกคนฝากทุกคนนะคะไปติดตาม TikTok วิถีคนจะผอมหรือว่าเพจวิถีคนจะผอมค่ะ ต่อไปก็คือเราจะทำไส้ลาบ ทุกคนคะหลังก็ได้ทำให้ดูไปแล้วสามไส้นะคะเดี๋ยวหลังเนี่ยขอตัวไปทำที่เหลือก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่หลังชิมชิมกัน เอาละค่ะทุกคนหลังก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าแล้วหลังจะเริ่มชิมไส้ไก่ธรรมดาแบบ original ก่อนเลยเอานะหลังจะเริ่มชิม อืมไส้นี้คืออร่อยค่ะทุกคนน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยกับโตเกียวแล้วก็ไก่เนี่ยเขามีความแบบเข้ากันแอบเผ็ดพริกไทยนิดนึงอร่อยค่ะอันนี้อร่อยไส้ที่สองนะคะที่หลังจะชิมก็คือไส้กะเพราไก่นั่นเอง ไส้กะเพรานี่ก็คือเข้ากับแป้งคือเขามีความแบบว่าเค็มแบบปลายๆนิดนึงเขามีความเข้ากันน่ะอร่อยค่ะอันนี้อร่อยเริ่มชิมไส้ลาบกันดีกว่า สำหรับไส้ลาบนะคะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีความเผ็ดเราได้รสชาติลาบแบบแต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับโตเกียวเท่าไหร่แต่ว่าก็กินได้ก็อร่อยแต่สำหรับสามไส้นี้คะหลังโหวตให้ไส้ไส้ไก่ธรรมดาดีกว่าที่ราดน้ำจิ้มสุกี้เหมือนโตเกียวจริงๆเลยค่ะทุกคนอร่อยจริงๆทุกคนหลังขอฝากน้ำจิ้มใส่ใจสามตัวนี้ไว้ด้วยนะคะและหลังคิดว่าทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองใช่ไหมและนี่อยู่ตรงหน้าหลังแล้วค่ะทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee Lazada เจ ดี Central หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำเนี่ยก็ โลตัส Big C Tops Supermarket นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่ซื้อไปแล้วเนี่ยแล้วคิดเมนูอาหารไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะคะทุกคน search เข้าไปเลยค่ะใน Hashtag ใส่ใจแจกสูตรหรือว่า Hashtag กินอะไรต้องใส่ใจนะคะหรือทุกคนนะคะสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยใน IG saijaithailand จะมีเมนูเนี่ยขึ้นมามากมายเลยค่ะหลากหลายเมนูเลยนะคะทุกคนถ้าซื้อน้องไปแล้วเนี่ยแล้วทำเมนูอาหารอะไรอย่าลืมนะคะโพสต์ลงโซเชียลของตัวเองนะแล้วก็ติดแฮชแท็กใส่ใจแจกสูตรหรือว่าแฮชแท็กกินอะไรต้องใส่ใจด้วยนะเดี๋ยวหลังเนี่ยจะแอบไป ไปดอยของทุกคนมาทำบ้างนะคะ หรือว่านะคะทุกคนเนี่ยอยากให้ทางเราเนี่ยปรับปรุงอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ เดี๋ยวหลังเนี่ยจะไปบอกพี่ฟ้าให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หลังกันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย กินอะไรต้องใส่ใจ เย้